ไหน แต้วแต้วแต้วมองกัน ไหนกล้องไหนอ่ะ กล้องไหน เอาไม่มีกล้องอ้าว
แต้วตรงพรมดีกว่าสวยกว่า
แต้ว
ตรงพรมดีกว่า
แต้วคนเดียวหน่อย
ตรงพรมดีกว่า
แต้วแต้วแต้วคนเดียวหน่อย เอาอย่างเงี้ย
กล้องไหน
อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงไหน
มาตรงพรม
มองนี่นะ ดีมองนี่นะครับ
แต้วครับแต้ว
ดีครับ อีกทีนะแต้ว แต้วอีกทีหนึ่งค่ะ
ตรงพรมสวยกว่าตรงพรมสวยกว่า
แต้วพี่ออฟอยู่ตรงนั้นน่ะตรงไหน หรอ
อร่อย ยืนตรงพรมเลยยืนตรง
ต้องไปหาพี่ออฟก่อนดีไหมไปหา
ยืนตรงพรมเลยสวยกว่า
สวยดีมีครบด้วยได้กันนะ
เอาก่อนจูเนียร์เร็ว
แต้วแต้วมองกล้องนี้เลยครับ ไปยืนข้างหน้าเลยนะ
ได้ไหมเช็คก่อน
โค้กเต็มเลยว่ะพี่
เต็มโคตร tie-in เลยสปอนเซอร์
แล้วก็นี่พี่นะ
แล้วก็มีจ้า
ไม่ถอยนี่เขาจะด่าไหม
ถอยนี่ได้ไหมครับ
แต้วครับแต้วครับแต้ว
กล้องนี้นะครับ